สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kingmi-Caster นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Resident Evil เจ็ด นะครับ ในโหมด ดี แอล ซี นะครับ part ที่ สาม แล้วนะครับ โอเคหลังจากประเทศแล้วเรามาเปิดตรงนี้นะครับ ก็เจ้าลูกกลมๆตัวนี้นะครับก็ มันก็ขยับได้นะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บของที่ไม่จำเป็นอืม กุญแจนี้ ไม่แน่ใจว่าได้ใช้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ต่อไปเราก็ต้องหาลูคัส โอเค น่าจะต้องขึ้นทางนี้นะครับ โอเค เข้ามาแล้ว ศูนย์ แอนตี้เรเจนเฮ้ย เสียงอะไรวะ
Christopher, still with us, I see. Very impressive, my friend.
ไอ้ลูคัส
Very impressive. Let's just see how impressive you really are.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเลยเว้ย ของนะครับ อืม แม่งมาอีกแล้ววะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ลบลบลบโอ้ย ไอตัวนี้ อุ้ย ไม่โดน ทางมันตันแล้วด้วย
Hmm. Maybe you're good. Maybe you got lucky. What do you say we find out?
อุ้ย เวนอะไรอีก มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยาก่อน เฮ้ย มาอีกแล้วว่ะ โอ้ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน อุ้ย มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว หมดหรือยัง
You're slowing down, Christopher. Almost had you that time. Just how much more of this do you think you can take?
เวน เฮ้ยมันมาอีกแล้ว โอ้ยมันอ้วกมาแล้ว อืม ตาย สุนแทบหมด <laughs> ให้กระสุนกูบ้าง
Okay. Okay. No more, all right? I don't have anything left.
You won't get any sympathy from me, asshole.
I know, I know. I- I've done... I've done terrible things. Horrible things. I killed your men. I tortured them. And I enjoyed every second, soldier boy. Just like I'm going to enjoy watching you burn.
Commencing countdown to
Oh, oh,
เฮ้ยตรงนี้ลงได้
detonation.
hear that? Sounds like time's running out for you.
Ten,
Tick tock, Christopher. Tick
เวน
tock.
If you're gonna kill me, just kill me.
นี่
For the love of God, shut the fuck up!
nine,
เฮ้ยลงไม่ ได้เหรอ
Oh, I wish I could stand watching you burn to death.
ลงดิ
But I can't. I have it elsewhere.
เฮ้ยลงได้ลงได้ ลง มาละ
seven.
โอ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Shit.
ไอเวนลูคัส ไปไป อุ้ย โคตรสวย ไม่มีกระสุนให้กูเลยหรือ เชี่ย
Chris, are you okay?
Yeah, I'm fine.
เหี้ย
We managed to intercept an email Lucas just sent out.
เกือบตาย
Listen to this. Umbrella and Redfield have been taken care of. Dealing with them cost me some time, cost them a lot more.
เอา ตรงนี้ขึ้นไม่ได้
But I can still get that data to you, but we're quits after that.
โอเค
He thinks I'm dead. This might be our chance. Who'd he send it to?
We're still decrypting that. Just get Lucas.
Keep me posted.
โหกระสุนเหลือหกนัด กับลูกซองอีก เฮ้ย what the ต้องใช้ล็อกพิกว่ะ ตัวนี้มันไม่ทำงานเหรอ หยิบปืนมันมาใช้ไม่ได้เหรอวะ โอ้ โอเค เข้าห้องนี้ มีของไหม ไม่มีเลย อย่าเพิ่งขึ้นแล้วกัน ขอแวะ แถวๆนี้ สิบสองนาที ใครวะ เออ ภาพนี้เห็นตอนอีธาน ลงไปในถ้ำนะครับ อะไรเนี่ย ห้านาทีหลัง ติดเชื้อ อย่าบอกนะในห้องนี้เนี่ย นั่นไง ไอเวน มันอยู่นอกห้องครับ ตอนนี้ยังทำอะไรเราไม่ได้ ห้องนี้มีอะไรให้ไหม กระสุน แอนติเรเจน โอ้โห ตัวที่เราใช้กระสุนธรรมดายิงไม่เข้านะครับ ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง ใจเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ชิบหายหมดไอ้พวกนี้ ต้องผ่านประตูนี้ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้อ้วนใช่ปะเนี่ย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง What อ๋อ ไอ้ตัวที่มันออกมาจาก ตัวใหญ่ ลูกกระจอกมัน ห้องอะไรวะเนี่ย นั่นไง แม่งมาละ เปิดก่อนได้เปรียบ อ้าวยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอประหยัดกระสุนไว้ เอา หุ้ย โอ้โห เดี๋ยวว่ามันหนี เราก็ต่อยมันเลย นั่นแหละครับ ไม่อ่านครับ ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย เอเวอรีนกับใครอะ ใครวะ ใช่เอเวอรีนปะ นี่ไงตุ๊กตา เอเวอรีนคนนี้ คนนี้ใครวะ หรือมีอาวะ เออ มันเปิดแลบอะไรกันวะเนี่ย แอนติเรเจนมาอีกสอง ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค เอาลูกซองไว้ ห้องนี้น่าจะเคลียร์ละ โอเคขึ้น เฮ้ย ตัวนี้ตายยังวะ เช็คเช็คนั่นไง ว่าแล้ว ถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสือไม่โดน ก็ต่อยแม่งเลยครับผม มาแกล้งตายนะมึง ไม่เนียน ไม่เนียน บอกเลยว่าไม่เนียน เยสระเบิดว่ะ สุดยอดสุดยอด แทนกัน ให้มาอีก โอเค ไม่ค่อยเอาเนื้อเรื่องอะไร มายิงครับ มายิง <laughs> ขวา มีกระสุน ขอบคุณที่จ่ายกระสุน ชดเชย เสียงอะไรวะ ไอ้ลูคัส นี่ไง
Lucas.
เฮ้ย มึงเห็นกูไหมเนี่ย เข้าได้ปะวะ เวน มึง ทำอะไรอะ คอนทับใช่ไหมมึงอะ <laughs> สนุกเลยมึง ไอเวนเดี๋ยว มีของอะไรให้ไหม มันน่าจะยังไม่รู้ว่าเรามา เฮดึง
Oh, Jesus, what the hell?
กูนี่ไงลูคัส
Lucas!
ไปไหน เปิด อุ้ยอุ้ย แหมไม่ทันว่ะ เมื่อกี้มีปืน มันมีปืนดักเราครับ เฮ้ย ลองพลิก โอเค เราน่าจะไปเปิดกล่องนั้นได้ละ อันนี้ห้อง อ๋อ ทางที่เรา โอเค เดี๋ยวลอง ไปเปิดกล่องนั้น กล่องที่เรา เปิดไม่ได้ ตรงไหนวะ ลืม กล่องนั้นอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันจะมีกล่อง lockpick อะ จำไม่ได้ ตรงไหนวะ อ่า ห้องนี้ไม่น่าใช่ ตรงไหนวะ กล่องนี้มันมี lockpick ได้ lockpick มาแล้วอะ เออ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย โห มันล็อกเราเลยอะ ฟันได้ไหม ไอ้เหี้ย กูจะไปเปิดกล่องยังไง ถ้าผมวิ่งไปมัน เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ย มันยิงไม่โดน เออ <laughs> โอเค เปิด แอนตี้อัมโม โอเค <laughs> ยิงอะไรของมึงเนี่ย ยิงไม่โดน <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว แหม ตั้งไว้ต่ำ <laughs> ก้มนิดเดียวก็ยิงไม่โดนละ ตามลูคัสต่อ โอเค เฮ้ย อืม โอเค เซฟก่อน อ๋อ โอเค ไม่ต้องเก็บอะไร แล้วเราจะผ่าน ผ่านปืนไปได้ยังไง ต้องหมอบต่ำปะ หมอบต่ำไว้ มัน เซ็นเซอร์มันไม่โดน ตรงนี้มีอะไรไหม มีครับผม ขอปัจจัย สุดแอมโม <laughs> ยิงไม่ได้อะดิ <laughs> ไม่ได้แดก What ที่ไหนวะเนี่ย
How the hell are you still alive? You should be dead.
We got your emails. We know you're funneling info to someone.
That's none of your goddamn business, Chris.
เอากระสุนก่อน ละ
A lot of people out there want to know about our little Evie.
โหทำไมมัน กว้างแปลกๆวะ
A lot of people.
Your friends, the Connections, know about this?
มึงจะ เล่นอะไรลูคัส
They don't strike me as the forgiving type.
That's my business.
อื้อหือ แจกเยอะมาก
You let me worry about that. You're about to have your hands full.
อุ้ย มาจากไหนวะ ไอ้เวนมึงมาจากไหนวะ เฮ้ย ยิงมันดิ คริส เอ้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว
I can't. I, I don't, no.
ตายเลยเหรอ
I don't believe it.
เฮ้ย
Believe it.
ง่ายไป
It's over.
เฮ้ย ง่ายไป
No. No way.
นี่ อะไรวะ
Just shut up and accept it, Lucas.
Love that, wouldn't you?
ไอ้เหี้ย กลายร่างแล้วค ริส
Oh boy.
คริส เวรแล้วไง
Got a situation down here.
ไอ้คริส มึงออกมาก่อน
Infection is at critical mass.
Tell me something I don't know.
ชิบหายแล้ว หน้าละลายเลย
You're going to need to proceed with caution, extreme caution.
Oh, well, that's different. Like I haven't been since we got here.
บอสไฟวะเนี่ย บอสไฟแน่ ไอสัตว์ โอ้โห พื้นที่กว้างขนาดนี้ เชี่ย โอลี่ชิต อุ้ย มา มันมาแล้วครับ เอาไปเลย อืม หัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้น เฮ้ย มันมาแล้ว อยู่นี่เว้ย เออ เอาไปอีกดอก อืม อัดเข้าไป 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว กระสุน เวียน เออ หน้าสั่นไปดิ อัดเข้าไป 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 อืม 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 เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ว่ามา เฮ้ย เฮ้ย มันโดด มันโดด ถอย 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 เอาเป็นเหี้ยอะไรกับหัวมึงล่ะ เกี่ยวเหี้ยอะไรกับหัว อุ้ย เฮ้ย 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 เออร์เลอร์อะไรวะ
The air contamination is going off the charts. Kill that thing before your air tank gives out.
เวน
Thanks for the advice.
เฮ้ย มึงช่วยอะไรกูบ้างเนี่ย
Oxygen supply station ready for service.
เออ อืม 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 อัดเข้าไป อัดเข้าไป ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย อะไรเขียวๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกซิเจน
Oxygen depleted.
อุ้ย โอ้โหมึงมาตอนไหน
Please wait until reserves are
เอาอัดเข้าไป อัดเข้าไป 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 เปลี่ยนกระสุนแป๊บ อัดเข้าไป อัด เปลี่ยนไม่ทันแล้วเว้ย หันมาดิ หันจุดแดงมา อย่าบัง <laughs> ยิงไม่ได้ เวนอ้อย เวน
I'm starting to run low on oxygen.
อืม อัด อัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมด
Not much oxygen left.
Oxygen depleted. Please wait until reserves are refilled.
เฮ้ยหลบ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  อืม จะบังอะไรนักหนา เออ หันมาชัดๆโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว หันเข้ามาชัดๆ ยิงอัดเข้าไป ยิง ยิงแม่ง อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย reload reload มึง อืม เอาตาย เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้ย ไอเวน เกือบไม่รอด เป็นไงละมึง
Game over.
เกมจบแล้ว สนุกไหมเวน หัวกระจายเลย โอ้โห โคตรเท่ไอ้สัส
Finally.
ในที่สุด
Chris, the data transfer is almost complete.
โอ้ย ไอเวน
How do I stop it?
You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can...
นี่ยิงแม่งเลย หายแน่
Okay, that worked. Gonna be some pissed computer techs up here, but...
แก้ ปัญหาอย่าง
Cry me a river.
ง่ายดาย
What's the sit rep?
The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized.
<sighs> Then I'm out of here.
โอ้จบละใช่ไหม จบยัง อ่า มีย้อนกลับมา
Perimeter wall is up and operational.
มันครอบครัวเบเกอร์นี่หว่า
Good. Think we did any good here?
Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims.
Hopefully.
Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp.
All right. I'm on my way.
โอ้ ปิดจ็อบแล้ว เยส จบแล้วผม ในส่วนของ ดี แอล ซี เยดโด มันเอาเรื่อง <laughs> ผมเล่น easy นะ มันก็เลยแบบบอสตายง่ายหน่อย โอเค Difficulty Professional Unlock ไอ้เหี้ย มึงให้กูเล่น <laughs> ระดับนั้นเลยเหรอ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ ดี แอล ซี นะครับ Not a Hero เดี๋ยวมาดูกันว่า โปรเจกต์ต่อไปนะครับ ผมจะเล่นเป็นอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ